สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องของการประยุกต์ใช้มาตรฐาน SDMX นะคะสำหรับศูนย์กลางการแบ่งปันสถิติ หรือว่า Statistics Sharing Hub นะคะ จัดทำโดยกลุ่มมาตรฐานการแลกเปลี่ยนสถิติภาครัฐ ศูนย์สารสนเทศยุทธศาสตร์ภาครัฐ สำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ คลิปที่จัดทำนี้จะมีทั้งหมด ห้า คลิปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นบทที่สองนะคะ เรื่องของการสร้าง concept scheme นะคะ Concept Scheme คืออะไรนะคะ Concept Scheme ในตัวนิยามของ Metadata Common Vocabulary นะคะขององค์กร SDMX นะคะ จะหมายถึง maintain list of concept that are used in data structure definition or metadata structure definition นะคะ ก็คือ Concept Scheme จะหมายถึงรายการของ concept ทั้งหลายนะคะ ซึ่งจะต้องถูกใช้ในตัว ดี เอส ดี นะคะ หรือว่าตัว เอ็ม เอส ดี นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ จะได้รู้จักนิยามของ Concept Scheme ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น จากตาราง Excel ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตารางสำหรับรายงานเรื่องของจำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยของประชากร จำแนกตามกลุ่มอายุและเพศปีการศึกษา ลักษณะของตารางก็คือเป็นลักษณะที่ตารางที่รายงานนะคะให้กับผู้ใช้นะคะ เป็นลักษณะตารางที่ถ้าจะนำไปใช้ประยุกต์หรือคำนวณต่อก็จะต้องมีการจัดการหรือก็ตกแต่งนะคะตารางใหม่ ในลักษณะของการกำหนดนะคะ ตัวโครงสร้างข้อมูลนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมาดูก็คือว่าในตารางหนึ่งตารางนี้นะคะ บอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เราพยายามดึงจุดทุกจุดในตารางนะคะ list ออกมานะคะ ให้เป็นแต่ละ concept ให้มีความชัดเจนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราดูไล่มาตั้งแต่บรรทัดบนนะคะ ชื่อคือชื่อตารางจำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยของประชากร จำแนกตามกลุ่มอายุและเพศปีการศึกษา สมมุติว่าเราจะเริ่มทำตัว concept scheme ของตัวตารางนี้ตารางเดียวนะคะ เรายังไม่ยุ่งกับตารางอื่นนะคะ หมายถึงว่าในตัวของ SDMX เราสามารถที่จะจัดการตารางหลายๆตารางเป็นหนึ่งกลุ่มก้อนที่จะนำไปใช้เป็นโครงสร้างเพื่อการแลกเปลี่ยนได้ แต่ณเบื้องต้นพื้นฐานนี้ก็คือเราจะมาดูกันแค่ตารางเดียวนะคะ ให้มีความชำนาญก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ถ้าหัวตารางนะคะจำนวนปีการศึกษาเฉลี่ยของประชากร ถ้าโดยทั่วไปเราจะเรียก concept ตัวนี้ว่า title นะคะ แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เราจะฝึกตารางเดียวก่อน ฉะนั้นตัวหัว concept ตัวนี้ที่บอกเรื่องราวของข้อมูลในตารางเราก็จะละไปก่อนนะคะ Concept ตัวที่สองที่เราเห็นก็คือเรื่องของหน่วยนะคะ เป็นปี คำว่าปีนี้คือเรียกว่าหน่วยนับนะคะ หน่วยนับของตัวข้อมูลหรือว่าค่าสังเกตนะคะ อ่าอย่างเช่น สองห้าห้าสาม นะคะ บรรทัดถัดมานี่ก็คือ แปดจุดสองศูนย์ นะคะ ก็คือเป็นหน่วยนับ แปดจุดสองศูนย์ ปีนะคะ อย่างนี้เป็นต้น concept ต่อไปก็คือเรื่องของกลุ่มอายุนะคะ เราจะเห็นว่าเขาบอกตารางนี้บอกว่ากลุ่มอายุเนี่ยถูกจัดแบ่งเป็น ห้า ระดับนะคะ ต่อไปเพศ เพศถูกจัดแบ่งเป็น สาม ระดับก็คือรวม มีชายแล้วก็มีหญิงนะคะ ต่อไปคือปีพศนะคะ ซึ่งในตารางนี้เขาจะเรียกปีพศนี้ว่าปีการศึกษา ก็จะมีตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลำดับถัดไปที่ตารางนี้บอกเราก็คือว่าเป็นตัวเลขต่างๆนะคะ ซึ่งทางสถิติเราจะเรียกว่าเป็นค่าสังเกตนะคะ หรือถ้าทางสาขาด้านอื่นอาจจะเรียกว่าเป็นตัวข้อมูล ตัวเลข ค่าสถิติ หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือ concept เดียวกันนะคะ ถัดไปตารางนี้ก็คือบอกที่มา ที่มามาจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะคะ จะเห็นว่า ในตัวหนึ่งตารางนะคะ จะมีการบอก concept หลายๆจุดนะคะ แล้วเราก็มา list ว่ามี concept อะไรบ้าง อันดับแรกหน่วยนับใช่ไหมคะ ก็บอกเรามาแล้ว concept ที่สองกลุ่มอายุ เพศนะคะ เรื่องของค่าสังเกต หรือว่าข้อมูลนะคะ ปีการศึกษานะคะ หรือว่าปีพศนะคะ แล้วก็ที่มาของข้อมูล จะเห็นว่า concept ที่เรา list นะคะ ตอนนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก concept แล้วนะคะ ซึ่งตารางข้อมูลสถิติโดยทั่วไปนะคะ จะมีการกำหนด concept ที่ ทุกตารางข้อมูลจะต้องมีนะคะสำหรับตารางที่เป็น time series นะคะ ก็คือระดับการนำเสนอข้อมูล ก็คือว่าข้อมูลที่ ปรากฏอยู่นี้นะคะ ระดับการนำเสนอเป็นระดับทั่วราชอาณาจักร ภาค จังหวัด หรืออำเภอตำบลนะคะ อันนี้ก็คือจะต้องบอกในตัวของโครงสร้างข้อมูลด้วย concept ถัดไปก็คือเรื่องของช่วงเวลา time period ซึ่งในตัวของตารางข้อมูลตัวนี้เขาจะแทนช่วงเวลา time period ด้วยปีการศึกษานะคะ อันดับถัดไปก็คือว่าเป็นเรื่องของความถี่ในการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ หรือว่า frequency ซึ่งเราจะเห็นว่า ข้อมูลที่นำเสนอในตารางนี้เขาจะมีความถี่เป็นรายปีถูกไหมคะ ก็คือมีข้อมูลทุกปี ซึ่งในกรอบสีแดงนี้จะเป็นตัว concept ซึ่งถูกบังคับโดยนัยยะนะคะว่าทุกโครงสร้างข้อมูล ทุกตารางข้อมูลที่เราจะมาจัดทำเป็นข้อมูลที่มีโครงสร้างตามมาตรฐาน sdmx นะคะ จะต้องมีนะคะ คราวนี้จากที่เราเห็นนะคะ ตัว concept ต่างๆนะคะ เรานำมาจัดเรียงเสียใหม่นะคะ เรื่องของกลุ่มอายุ เรื่องของเพศ เรื่องของอระดับการนำเสนอช่วงเวลา นะคะ ช่วงเวลาที่เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นปีการศึกษา แล้วก็เรื่องของความถี่ในการเผยแพร่นะคะ เราก็ค่าสังเกต หรือว่าเราจะเรียกอีกอย่างว่า Data ตัวข้อมูลหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็หน่วยนับ แล้วก็ที่มาหรือแหล่งข้อมูล จะเห็นว่า รายการตัว concept ต่างๆเนี่ยค่ะในหนึ่งตารางเนี่ย เมื่อเราจับมารวมกันนะคะ เราจะเรียกกลุ่มนี้ว่า concept scheme นะคะ ก็คือกล่าวโดยสรุปว่า concept scheme ก็คือ list ของ concept นั่นเองนะคะ รายการ concept แต่ละรายการ ซึ่งในตารางนี้จะมีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปด concept นะคะ แปด concept นี้ก็คือเป็นหนึ่ง concept scheme นะคะ กรณีที่ เราพิจารณาแล้วว่าตารางนั้นไม่สามารถรวมกับตารางอื่นได้เป็น Dataset เดียวกันได้นะคะ ก็คือในความหมายนี้คือหมายความว่า การที่ concept ของตัวมาตรฐาน sdmx นะคะ เราจะทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นกลุ่มก้อนนะคะ หลายๆตารางนะคะ หนึ่งตารางเนี่ยค่ะที่เราเห็นเนี่ยเราจะเรียกว่ากรุ๊ป หลายๆกรุ๊ปเราจะเรียกว่า Dataset ใช่ไหมคะ นิยามของมาตรฐาน sdmx ก็คือเราจะแลกเปลี่ยนเป็น Dataset ในกรณีที่สมมุติว่าตารางนั้นไม่สามารถที่จะ รวมเข้ากลุ่มกับตารางอื่นได้ เราก็จะจัดการตัวโครงสร้างข้อมูลแค่ตารางเดียวนะคะ ระดับการนำเสนอก็คือเป็นระดับทั่วราชอาณาจักรนะคะ กรณีที่สอง เมื่อเราพิจารณาแล้วว่าตารางข้อมูลนั้นสามารถรวมกับตารางอื่นได้อย่างเช่นนะคะ อันนี้สมมุตินะคะว่าเรามีข้อมูลปีการศึกษาเฉลี่ยของประชากร สาม ประเทศนะคะ มีประเทศสิงคโปร์ ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ประเทศไทย อันนี้ระดับประเทศ ประเทศต่างๆเนี่ยค่ะจะเป็นการจัดจำแนกในระดับพื้นที่นะคะ ก็คือระดับการนำเสนอเป็นระดับประเทศ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ให้เห็นว่าการจัดการโครงสร้างด้วยมาตรฐาน sdmx นะคะ เราสามารถที่จะรวมข้อมูลจากหลายๆหลายๆตารางที่มีโครงสร้างเดียวกันนะคะ หลายๆตารางรวมกันมาเป็นหนึ่งโครงสร้างได้นะคะ คราวนี้เมื่อเรารู้จาก การกำหนดตัว concept scheme แล้ว อันดับต่อไปก็คือเราจะต้องสร้างตัว concept scheme ซึ่งการสร้าง concept scheme ก็จะเหมือนกับการสร้างตัว code list เช่นเดียวกันนะคะ โดยวิธีการสร้างก็คือจะมี สอง วิธี วิธีแรกก็คือว่าเราจะใช้ template ตัวที่เป็น Excel นะคะ template concept scheme ในการสร้าง ก็คือมีการกำหนดตัว concept scheme ไอ ดี กำหนดเวอร์ชันกำหนด name นะคะของตัว concept scheme นะคะ แล้วก็อันดับที่ สี่ ก็คือว่ากำหนดรายการย่อยในตัว concept scheme นั้นๆนะคะ เป็น ไอ ดี concept แล้วก็เป็น name ของ concept นะคะ ซี เอส ก็คือย่อมาจาก concept scheme หรือวิธีที่ สอง ก็คือเราใช้วิธี key in นะคะ เขาก็จะมีwizard ช่วยในการสร้างตัว concept scheme นะคะ ในตัวของเว็บไซต์ T N S O Reference Metadata Registry นะคะค่ะ ก็สำหรับบทที่ สอง เรื่องของการสร้าง Concept Scheme นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ